เป็นเหตุการณ์อุกอาจนะคะ คนร้ายใส่ชุดไรเดอร์อีกแล้ว เดี๋ยวนี้นิยมนะ
อีกแล้ว
ไปชิงทองในห้างแล้วใส่แต่ชุดไรเดอร์
แต่ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ใช่ไรเดอร์จริงก็ได้
ถูกต้องและคราวนี้เนี่ยไปเกิดขึ้นที่ห้างย่านบางพลีสมุทรปราการนะคะ ทั้งพนักงานทั้งลูกค้าต้องวิ่งหนีกันอลหม่านเลยนะคะอ่ะคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนี่คือที่ร้านทองในห้าง ที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เหตุเกิด สอง เมษายนช่วงทุ่ม สิบห้า นาทีนะคะ จะเห็นคนร้ายเนี่ยใส่ชุดเหมือนเป็นไรเดอร์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้า เดินถือปืนมาที่ร้านทองเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็ใช้มือดันผู้หญิงที่เลือกสร้อยคอทองคำเปิดทาง แล้วหยิบเอาสร้อยจำนวนหนึ่งที่วางอยู่บนถาดนี่คว้าไปแล้ว แล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลย
ครับ
พนักงานลูกค้าต่างก็วิ่งหนีกันอย่างอลหม่านด้วยความตื่นตกใจค่ะ
อ๋อพนักงานเห็นตะโกนเห็นไหมฮะตะโกนตะโกนเมื่อสักครู่พนักงานร้านทองชื่อว่าคุณวัชราอายุ
ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีอยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลแบบนี้จากการตรวจสอบคนร้ายเนี่ยหยิบสร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาทสองเส้นน้ำหนักสองบาทอีกสองเส้นรวมมูลค่าเนี่ยเกือบ สามแสน บาทวิ่งหลบหนีไปทางบันไดหนีไฟนะครับตอนนั้นบอกเลยกลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากคนร้ายเนี่ยพยายามข่มขู่เธอและพนักงานในร้านรวมถึงลูกค้าด้วยการตะโกนบอกว่านี่คือการปล้น พร้อมกับมองว่าการกระทำทั้งหมดเนี่ยมันอุกอาจอย่างมากเลยอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
เอ้นี่คือการปล้นอย่างเงี้ยค่ะพวกหนูก็วิ่งแตกกันเลยแล้วเขาก็ล้วง
เขาบอกเลยว่านี่คือการปล้นใช่ไหมคะเขา
ใช่ แล้วเขาก็ล้วงแล้วเขาก็กระชากทองไปเลย
เขาได้ไปกี่เส้นคะกี่บาท
อ่ามีทองสองบาทสองเส้นค่ะแล้วก็สามบาทอีกสองเส้น
อืมสองบาทนี่คือเป็นสร้อยคอสร้อย
ใช่ค่ะเป็นสร้อยคอทั้งหมดเลยค่ะ
สร้อย
หลายคดีคุณผู้ชมชิงทองปล้นทองจี้ทองเนี่ยสุดท้ายตำรวจจับได้หมดเลยนะครับตำรวจไปไล่วงจรปิดแล้วนะและที่สำคัญบอกตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุและเส้นทางหลบหนีแล้วเบื้องต้นอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
ทราบแล้วเราทราบแล้วว่า เขาเขาน่าจะเป็นใครรายละเอียดน่าจะหลบหนีไปทางไหนครับตอนนี้กำลังจัดชุดไล่ล่าติดตามตัวอยู่
คาดว่าจะได้ตัวเมื่อไหร่คะท่าน
จะให้ได้เร็วที่สุดครับ
นอกจากนี้นะคะ ผู้กำกับการสภ.บางพลียังบอกว่าการกระทำของคนร้ายเนี่ยผิดทั้งเรื่องชิงทรัพย์โดยมีอาวุธและทำในเวลากลางคืนด้วย แล้วก็ใช้ยานพาหนะหลบหนีนะคะ ส่วนข้อหาอื่นๆ เดี๋ยวจะมีการพิจารณาแจ้งเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ